สวัสดีครับ หยุดห้าวได้แล้วไอ้น้อง ก่อนที่จะตุย กูเห็นคลิป ข่าวแล้ว แม่งห้าวไม่เลิกนะมึง ก่อนที่จะตุยนะน้อง เออ ฝั่งไทยเขาไม่ทำอะไรก็ดีแล้ว เขาคุยแบบออมชอมทหารไทย เขาไม่ใช้ความความรุนแรง ถ้าเขาใช้ขึ้นมานะ มึงตุยแน่นะ กูจะบอกให้ หายห้าวได้แล้ว ถ้าเป็นกูเป็นทหารนะ แม่งตุยไปแล้วมึงมาชี้หน้ากูจะบอกให้ ไม่ไว้แน่เลย ไม่เลิกห้าวสักทีแม่ง กูดูแล้วแม่ง ถ้ากูเป็นทหารนะ ไม่ต้องมึงมาขึ้นมา ชี้หน้ากูยิงแม่งเลยสัตว์ ให้ตุยไปข้างๆเลย ก่อนที่จะลากคาบไปหน้ากองไอ้น้อง พี่เตือนไว้นะคนไทยอ่ะ เขาไม่กำลังแกใครก่อน แต่อย่ามา หาเรื่องเราเพราะคนไทยไม่หาเรื่องใครนะครับ ประเทศไทยคุณมาถูกต้องหรือมาทำมาหากินมาหาเงินหาอะไรก็ช่าง คุณมาได้ทำดีคนไทยก็ดีด้วยแต่ถ้ามึง คิดอยากจะมาอีเรื่องนะ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเลือดสุพรรณนะเว้ย กูบอกไว้ก่อน ตุยง่ายๆเลยนะที่บอกให้ ทหารไทย เขาไม่กลัวหรอกนะ คนไทยทุกคนเขาไม่กลัวหรอกแต่เขมรนะจะบอกให้ เขาไม่อยากทำอะไรมึงเฉยๆไอ้น้อง กูเห็นแล้วแม่งห้าวเป้งทุกวันเลยอ่ะ ห้าวจริง แม่งเอ้ย นึกเสียดายฮะ ถ้ากูเป็นบิ๊กกุ้งนะแม่ง กูสั่งลาบไปหน้ากองแล้ว จริง หายห้าวเลยนะมันจะได้หายห้าวทีอยากได้จังประเทศพื้นแผ่นดินไทยนะแม้แต่เซนติเมตรนะมึงฟังไว้นะเว้ยแม้แต่เซนติเมตร กูก็ไม่ให้ บรรพบุรุษกูนะครับ สร้างมาให้พวกกูอยู่ เนี่ยเติบโตมาทุกวันเนี่ย นะครับ ถ้ามึงคิดอยากจะเอาพื้นแผ่นดินไทยแม้แต่เซนติเมตรเดียวมึงจำไว้มึงเจอกู แผ่นดินกูกูอยู่มา บรรพบุรุษกู สร้างมากู้มา ให้พวกกูอยู่ ถ้าพวกมึง คิด นะ จะมาเอานะแม้แต่เซนติเมตรนะไม่ต้องเป็นเมตรหรือไม่ต้องเป็นเซนเอาแค่เซนติเมตรนะมึงจำไว้ เจอกูแน่ กูดูข่าวแล้วแม่งกูไม่อยากจะมาพูดเลย วันนี้ขอพูดไม่เพราะหน่อย <coughs> แต่บอกตรงเลยนะ ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปออกมาพูดออกสื่ออะไรทั้งนั้น แต่แม่งอดใจไม่ไหวว่ะ แม่งห้าวจริงๆเลยสัตว์ ห้าวเป้งทุกวันเลย กูเห็นแล้วแม่งห้าวจริง แม้ถ้ากูไปอยู่แนวหน้าละมึง ได้ตุ๋ยแน่มึงเลย เสียดายกูไม่ได้อยู่แนวหน้า แต่กูอยู่แนวหลังก็ตุยได้เหมือนกัน อย่าให้กูเจอมึงนะ อย่าให้ เจอมึงนะ บอกแล้วพวกละแวกนะ ไว้ใจไม่ได้ แว้งกัดตลอด พระนเรศวรบอกแล้วไง ละแวก ละแวกคืออะไร คนไทยรู้ดี ละแวกคืออะไร เมืองละแวก ตั้งแต่กู้ชาติบ้านเมือง ดูพระนเรศวรกู้ชาติกู้เมือง นะ ไม่เคยช่วย แถมจะตลบหลัง แถมจะตลบหลัง อืม เอาความชอบ แม้แต่แผ่นดินเรานะ ของไทย บรรพบุรุษไทยสร้าง มึงยังจะเนี่ยทุกวันเนี่ย กูเห็นแล้วนะ ตั้งแต่ปราสาทตามันทม ปราสาท อะไรต่ออะไร กูเห็นแล้ว มึงอยากได้ใช่ไหม ได้ ดวลกันไหมล่ะ ไอ้ลาบไปหน้ากองเลย แต่แต่จริงๆแล้วกูไม่อยากทำ มันเสียทั้งสองฝ่าย ประชาชนเดือดร้อน เพราะไม่มี ใครที่ ไอ้ความชนะแพ้ มันทำได้ นะ ใช้อาวุธ ใช้สงคราม เกิดสงคราม มันทำได้หมด แต่ความสูญเสียมันเกิด เกิดกับพี่น้องประชาชน ที่เขา ดำรงชีพอยู่ คนดีก็มี คนไม่ดีก็มี ใช่ไหม ไม่ว่าฝั่งไทยฝั่งกัมพูชา แต่บอกตรงนะ ถ้ากูเป็นนั่นนะ กูสั่งหน่วยเหนือเลย บินไปบอมแม่งเลย บ้านฮุนเซน บอมแม่งบ้านฮุนเซนกับฮุนไอ้อะไรนะ มาเน็ตอ่ะ กูบอมแม่งสองที่พอ เพราะอีกสองตัวเนี่ยตัวดีนัก แม่งแก่กะโหลกกะลาไอ้เหี้ย ยังจะอยากได้แผ่นดินไทย ละแวกกูไม่เคยไว้ใจเลย กูบอกลง กูบอกตรงเลย กูบอมแม่งให้ตุยไปด้วย แม่งเอ้ย เสียดายกูขับ เอฟ สิบหก ไม่ได้ไอ้เหี้ย ถ้ากูขับได้นะแม่ง กูจะไม่ฟังกัมพู กูจะไม่ฟัง เอ่อ เอ่อ ผู้บัญชาการเลย กูจะลักบินเอาไปเลย ไปบอมแม่งเลย ให้จบไปซะ บอมจบแล้วจบเลย ไม่มีใครสั่งพวกมึง ใช่ไหม อ่า ตายแล้วนี่ กูบอมแม่งเลย บอม บอมสองที่พอ บ้านไอ้ฮุนเซน กับ ไอ้มาเน็ตนั่นแหละสองที่พอบอมแม่งเลย นั่นแหละผู้บัญชาการ ตัวดีนักทหารนี่ได้หายห้าวดีไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วแม่งห้าวเป้งจริงไง แม่งไม่เคยตุยไงมึงไอ้สัตว์ อยากตุยเหรอ จำไว้นะเว้ย แม้แต่เซนติเมตร มึงอย่าคิด พื้นแผ่นดินไทย ประชาชนคนไทยทุกคน ไม่มีใครให้มึงแน่นอนแม้แต่เซนติเมตรทหารไทยทุกคนเหมือนกันที่อยู่แนวหน้า นะ แล้วก็ ต่อทหาร ลาดตระเวนชายแดนนะชุดดำนั่นแหละพูดตรงๆเขาอยู่แนวหน้าตลอดพวกนี้เขารู้ ถ้ามึงอยากห้าวมาก แหมแต่กูเสียดายเหี้ยกูไม่ได้ไปอยู่แนวหน้าเหี้ยกูก็ขับรถ เอฟ สิบหก ไม่เป็นด้วยนะไอ้ถ้ากูขับเป็นนะแม่งเอ้ยป่านนี้นะดิมันกันแน่แล้วมึง บินมาลัดฟ้าข้ามแดนไปตุยแม่งเลยสัตว์ เลิกห้าวได้แล้วมึง กูบอกเลยพวกละแวก มึงเลิกห้าวได้แล้วก่อนที่จะตุย เออฝากไว้แค่นี้